ก็จะว่าเป็นแก้ๆนะครับ ก็เอาไป เผาไฟนะครับทำเขาเรียกว่าทำดินปืนได้นะครับยิ่งปุ้งเดียวแซบขาดนะครับตายไปในทันที <laughs> เบาะนี้ไม่ดีเลยครับเดี๋ยวใครเอาไปทำ แล้วน่าใช่บาปแล้ว นะครับ ราเก่ากับบำรุงร่างกายนะครับเกี่ยวกับ โรคลมชัก นะครับละ นะครับสรรพคุณของรานะครับ ลองสังเกตได้ง่ายๆนะครับพุทละดูนะครับเพราะระบบต่างๆนะครับ อยู่ช่วงล่างนะครับ เป็นการ เขาเรียกว่าคลายน้ำอ้อจะระด้วยนะครับ จะทำให้สิ่งต่างๆที่อยู่ไกลๆนะครับจะไม่ค่อยกล้าเข้ามานะครับเมื่อเป็นต้นแล้ว นะครับ ก็จะเขาเรียกว่า เฟิร์มฟูนะครับเกี่ยวกับระบบดินด้วยนะครับ เพื่อว่าต้นพริกทางต้นเลยไม่ว่าราลำต้นนะครับใบยอดอ้อน นะครับทำอาหารได้ แล้วก็ดอกอ้อนแล้วก็ดอกแก้นะครับ ก็สามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้หลายหลากหลายทางนะครับเป็นทาง เขาเรียกว่าบำรุงร่างกายและก็ทั้งบำบัดร่างกายด้วยนะครับปรับ สมดุลในร่างกายยิ่งย่างนะครับให้มี ธาตุ ไฟนะครับ ได้สมดุลให้กับร่างกายเกี่ยวกับ การ ไล่เวียนของโลหิตนะครับ ก็ถือว่าคุณประโยชน์นะครับตั้งแต่รากจนถึงยอดนะครับก็มีคุณประโยชน์หมดเลยนะครับและเป็นสิ่งที่พริก ค่อนข้างจะตลาดได้กว้างไกลนะครับต่อไปจะเป็นที่นิยมชมชอบนะครับ กับ ตลาดไตหมานะครับ จนทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่หยิบยกนะครับหยิบยกขึ้นมานะครับ จะอ้อภาษานู้นแล้วนะครับหยิบยกนะครับขึ้นมาเอามาเป็นอาวุธนะครับที่จะปราบความจนให้กับทุกคนได้นะครับลูกหลานของเรานะครับจะได้ มีวิชาความรู้นะครับ ก็เรียกว่ามีอาวุธนะครับไปสู้กับ ความยากจนได้นะครับ การลงทุนนะครับไม่แพงนะครับ สนใจก็โทรมาถามได้นะครับ 065 087 8035 065 087 3719นะครับโทรมาถามรายละเอียดเกี่ยวกับการปลูกพริกเหลืองอินโดนะครับจะนาชัยดายินดีมอบให้เป็นวิทยาทานท่องความรู้การเกษตรนะครับ น้าชัยภูมิใจมานะครับที่ได้ส่งเสริมปลูกพริกเหลืองอินโดนะครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาถึง3 ปีนะครับก็มีทุกคนนะครับที่ได้รับตั้งแต่ต้นผลิตคือเกษตรกรนะครับ จนถึงคนเก็บ นะครับจนถึงคนขายนะครับ จนถึงนู้นเลยนะครับเครื่องบินก็ได้รับนะครับรถที่วิ่งไปถึงสนามบินก็ได้รับนะครับ จนปลายทางก็คือพ่อค้าแม่ขายนะครับก็ได้รับนะครับและผู้บริโภคต่างแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์และกัวลาลัมเปอร์นะครับหรือ ปะดังเมซานะครับนาราธิวาสนะครับหาดใหญ่ นะครับระนองสุราษฎร์นะครับ ชาวใต้ของเราก็ได้รับกินพริกนี้ตลอดกาลไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าทุกจุดทุกสัมมาชีพนะครับที่เข้าโครงการปลูกพริกเหลืองอินโดของน้าชัยก็ถือว่าสร้างรายได้ให้กับทุกคนนะครับเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดกต่างนู้นยิ่งดกกว่านี้แล้วนะครับ การปูนะครับตั้งแต่ลุ่มหนึ่งซ่องต้นนะครับหรือลดต้นเดียวก็ได้นะครับช่วงต้นนะครับให้เป็น ช่วงต้นก็80 เซนนะครับ สลับฝันป้าเป็นแถวคูก็ได้แถวห้างก็เป็นเม็ด50หรือซ่องเม็ดก็ได้นะครับเอาไว้เดินเก็บ นะครับ ดูแลรักษาฉีดยาใส่ปุ๋ยง่ายนะครับแต่การรักษาให้น้ำก็เป็นสปริงเกอร์ก็ได้ตีบนด้วยก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็เป็นไส้น้ำยศนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลย นะครับ ทำให้อะไรหลายๆอย่างปรับ สมดุลให้ดินเย็นนะครับโรคเกี่ยวกับแมลงก็จะได้ไม่แตกตัวนะครับ การฉีดยานะครับคือธาตุหกและจุลธาตุแปดเหมือนผืนตัวไปนะครับที่ชาย มี15 3ตัว13 3 21นะครับแล้วก็0060นะครับอย่าลืมให้ได้เลยนะครับ ใช้ไปนะครับ เลือกเป็น2577ก็ได้นะครับ บวกไปนะครับที่สูตรด้วยกันแล้วก็ด้านบนก็เป็นแคลเซียมโบรอนสังซีแมงกานีสตัวเปิด ปากใบพืชนะครับ ฉีดนะครับเป็นฮอร์โมนถูกประเภทฉีดได้หมดเลย นะครับทำให้ดอกติดดอกดกนะครับอย่างที่เห็นนี้ดกจังหู้นะครับ เก็บไม่วาดไม่ไหว นะครับ ราคารับประกันราคาอยู่ที่40 บาทนะครับจ่ายสดงดเชื้อเบื่อทวงนาส่วนนะครับจนถึง200 บาทเก็บสด3ซี่นะครับ เก็บสด3ซี่นะขึ้นตามขึ้นนะครับ ถ้าเป็นพริกแห้งก็100จนถึง400 บาทนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับอย่าลืมทักทายมานะครับ 065 087 8035 065 087 3719 น้าชัยรูปหล่อนะครับ บัวนารัก นะครับเดี๋ยวจะให้ดูดีๆนะครับอีกช็อตต่อไปเกี่ยวกับการปลูกพริกเหลืองอินโดนะครับ